ลูกจ๋า Channel เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลูกจ๋าจะมาทำเคสโทรศัพท์หนึ่งเดียวในโลก อุปกรณ์ของเราก็ประกอบไปด้วยเคสโทรศัพท์แบบใส กาววิปครีม พร้อมหัวบีบ อุปกรณ์ตกแต่ง บอกได้เลยว่ามาในธีมขนมแบบจัดแน่นจัดเต็มเลยล่ะค่ะน้องๆ และสุดท้ายก็เป็นครีมคีบค่ะ เอาละ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ พี่ลูกจ๋าก็จะเริ่มจากการออกแบบตัวเคสของเราก่อนนะคะ ว่าเราจะจัดวางอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยให้ออกมาในรูปแบบไหน ครั้งนี้พี่ลูกจ๋าจะมาในธีมที่ชื่อว่า น้องชินนามอนกับขนมของน้องนั่นเองค่ะ ก็จะออกแนวน่ารักสดใสสดใส ก็เลยมีสายรุ้งมาด้วยค่ะ แล้วก็ขนมแบบจัดเต็มไปเลย พอเราออกแบบเสร็จแล้ว พี่ลูกจ๋าก็จะจัดเรียงเตรียมไว้รอข้างๆเลยค่ะ หลังจากนั้นพี่ลูกจ๋าก็จะมาบีบขอบของเคสโทรศัพท์กันค่ะ พี่ลูกจ๋าจะใช้กรอบเป็นสีชมพูนะคะ บีบให้ทั่วเลย รวมถึงขอบของกล้องด้วยค่ะ ถ้าขอบตรงไหนมันขาดไปเราก็เติมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาบีบส่วนด้านในกันค่ะ ส่วนด้านในพี่ลูกจ๋าจะบีบวนๆให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ พี่ลูกจ๋าจะใช้ทั้งสีฟ้า แล้วก็สีชมพูสลับกันเลยค่ะ พอบีบเสร็จแล้วก็จัดวางของตกแต่งตามที่เราออกแบบไว้ตอนแรกได้เลยค่ะ แล้วพี่ลูกจ๋าก็จะใช้ไข่มุกสีขาว สีฟ้า และสีน้ำเงิน มาตกแต่งกรอบของกล้องถ่ายรูปค่ะ พี่ลูกจ๋าจะเรียงสลับกันให้รอบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้ไข่มุกสีเหลืองและสีชมพูตกแต่งในช่องว่างเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้นะคะ พี่ลูกจ๋าจะใส่สายรุ้งจิ๋ว แล้วก็เพชรวิบวับวิบวับ หลากสีให้ทั่วเคสของเราเลยค่ะ เท่านี้เคสโทรศัพท์หนึ่งเดียวในโลกของพี่ลูกจ๋าก็เสร็จแล้วค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ลูกจ๋าด้วยนะ แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน